ก็สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้พบกับทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสอีกคลิปหนึ่งครับผม พา ทุกท่านชาว YouTube มาดูเจ้า SANY ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี มาทำงานตลิ่ง กำลังเอา หิน หินตลิ่งลงครับผม เป็นรถใหม่ครับผม เป็นรถใหม่ โอ้ รถใหม่รถใหม่โอ้ โชว์ครับโชว์ ไวเก็บเลยครับผม อ่า อ๋อ ได้เรื่องครับได้เรื่อง เป็นตัวคอมเร็วครับผมเครื่องมิตซูสี่สูบ อ่า ตัวนี้ปั๊มน่าจะเป็นปั๊ม เค ห้า วี นะครับ ก็ไวครับผม ไวมาก แล้วก็เครื่องก็เงียบ ธรรมดาแล้วครับสำหรับเครื่องคอมเร็ว ฝั่งนู้นก็เป็นแคตเตอร์พิล่าครับ ตัวใหม่ เอ็กเจน โอ้ อ่ารถสวยๆงามๆราคาจับต้องได้ ก็ถ้าดูแลดีๆ ก็ไม่แพ้ค่ายอื่นครับผมตอนนี้ก็กำลังมาแรงน่าดู สามล้านต้นครับ ราคา ราคาในขณะนี้ก็สามล้านต้น แต่ก็เห็นเซลล์ SANY เขาบอกว่า เป็นโปรโมชั่นครับ สามคันสามคันล้านครับผมโปรโมชั่นไม่รู้ว่า แต่จริงหรือเปล่า เห็นเขาพูดมานะครับผม ก็แต่ละ แต่ละเจ้าแต่ละลูกค้าก็ โปรโมชั่นต่างกันครับ โอ้ ไวครับไว โอ้โอ้ เรา ดูหน้างาน ครับ เป็นงานตลิ่งครับ โอ้สวิงไวมากเลยครับผม คล่องตัว อ่า จัดจ้านเอาการ ก็ ดูระยะยาวครับว่า จะมีปัญหาอะไรบ้าง มันก็ ดีทุกค่ายดีทุกคันนะครับผมไม่ว่าจะค่ายไหน ก็อยู่ที่ คนขับคนดูแล การบำรุงรักษาครับ ถ้าเสียก็ ถ้าเสียไม่บำรุงรักษามันก็ ไปตามสภาพอะครับผม แต่ถ้าเสียแล้วบำรุงรักษา เสียน้อยซ่อมน้อยเสียเยอะซ่อมเยอะ บำรุงรักษา ตามระยะเวลา ก็ ใช้ได้ยาวครับผม ได้ข่าวว่าการันตีฟรี พี เอ็ม น่าจะอยู่ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงครับผม หนึ่งหมื่น ชั่วโมง ฟรีเปลี่ยนถ่าย หนึ่งหมื่น ชั่วโมง โอ้ จุดจ้าดจุดจ้าด จัดยาวจัดไว ร้อยแปดสิบสี่กิโลวัตต์ครับผมแรงม้า โอ้โห แคเรียสองลูก โรลเลอร์แปดลูกครับผม ก็ใครมีความรู้เกี่ยวกับเจ้า เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ตัวนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับผม จะได้ เป็นความรู้ให้แก่ ทุกท่านชาว YouTube ได้ ฟังกันได้เก็บความรู้ ว่าสเปคเป็นยังไงการทำงานเป็นยังไงคอมเมนต์มาได้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยครับผม จะได้ มีคลิปให้ทุกท่านได้ชม กันว่า รถแต่ละคัน และการซ่อมแต่ละอย่าง เป็นยังไงครับผมก็ ชมกันต่อคลิปหน้าครับผมครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม